ตัวเล็กน่ารักเลย
วัยรุ่นซอยจุ แหม
มีดคมนะ
ดูท่าดูท่าดูท่าดูเนี่ย
เนี่ยพ่อครัว
ว่าครัวเนี่ย
มึงไปรับเมียมาเลยไปไอ้
เฮ้ยลืมโทรเรียกสุพจน์ว่ะ
นี่เอามาด้วย
บอกคนอยู่
พจน์อ่ะ
ไม่นอนแล้วเหรอ
พจน์หินนะ
เฮ้ยโคตรเนี่ยหมอดูดาวนี่แหละ โคตร วังเย็นนี่แหละ
พดไหนมีมีกี่พดนี่
พจน์หินดิ มาประจำพจน์หิน
โคตรอ้วนน่ะ
อ่ะพี่โจ้ลองแล้วเนี่ย ปาดอะไร
อุ้ย เป็นไงโจ
ขมอ่ะ <laughs> นี่เขาขม
เหรอ
มันดีขวดสักหน่อย
มันไม่ขมนี่ต้องไปที่ขวดมาหน่อยนึงแก้วเลย
อืมต้องดีกวด
ไม่ขมอ่ะ
อืม
ก็ไปเอาใหม่
นายเจมส์กี่มีเหรอวะ
มี
ไปรู้
กี่บาท
ยี่สิบห้าบาทห้าสิบห้าบาทหรือเปล่า
อืม
อันนั้นมันขวดใหญ่มันจะมีขวดเล็กๆหน่อยๆนึง ใส่ตรงน้ำจีน
นี่ไงจานนี่ใส่เนื้ออีกแล้ว นั้นมันเต็ม
ที่ผมหยิบให้ดูนะ
อืมมันขาด
ร้อยคุณแม่งขับรถแรง
มันขาดขม
เอาเต็มที่เลย
ร้องไม่ได้ขับแรง
ต้องดีผสม
บางๆหน่อยเพื่อน หนาไปเดี๋ยวก็หมดไปเดี๋ยววิ่งไปซื้ออย่าง
เน้นคำใหญ่เหลือเกินเนาะ
เนี่ยรอพระฉันข้าวเสร็จแล้วตอนเนี้ย ไม่ใช่จำข้าววงข้าว
รอพาใส่ข้าวเสร็จแล้ว
นี่มีพริกมาให้ด้วยยังไง
อืมลูกโดด
นี่ไม่ใส่ไปก่อนอิ่มต้องนานแล้วเนี่ย <laughs>